ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ เอาแม่แยกลูกมาเปิดราคาครับ ไอ้เวทเพิ่นได้มาใหม่ครับพี่น้อง เอ่อ แม่นี่ก็เพิ่นผสมแล้วผสมได้ เอ่อสิพอเดือนแล้วครับผ่านแล้วรอบหนึ่ง ผสมวันที่ ห้ามกราคม หกหกครับ ผสมวีโก้สองล้าน นี่ครับใบหลอดเพิ่นเด้อครับ อันที่ห้า ใบหลอด ใบหลอดครบครับใบหลอดเพิ่น นี่ครับ แม่แยกลูก ได้ลูกมาแล้วจักตัวใหญ่เวท
ตัวเดียวครับ
ลูกตัวหนึ่งเนาะได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง เปิดไว้หลายปานใดใหญ่เวท
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดครับ
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดเนาะห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ต่อรองราคาได้
ต้องไหนครับ
เอาเบอร์โทรใหญ่เวทเนี่ย
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้อง เบอร์โทรใหญ่เวทเด้อครับพิกัดหน้าคอกเพิ่นกะ อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ มาส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกกันเลยครับพี่น้อง แม่นี่ ตำนี้มีบ่ใหญ่เวท
ผมมีครับรับประกันตำนี้มันครับ
ตำนี้บ่มีเนาะรับประกันตำนี้ให้ขาถกขาถอนสวงสุด
การชุดการสมรับประกันตำนี้ให้หมด
หางดงหางดอกกะรับประกันตำนี้ให้
ครับรับประกันตำนี้หมด
นุ่มจริงบ่มีเดี๋ยวเนาะยายเวทเนาะ
ก็ไม่มีครับ
นุ่มจริงกับบ่มีเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับจับได้รูปได้ใบได้เนาะยายเวทเนาะ
รับในรูปใหม่ใบไหนครับมั่วของนี่ครับ
เบิ่งครับแม่นี่ก็ท้ายสูงหลายปานใดยายเวท
ร้อยสี่สิบบวกครับมันขายกันนั่นครับเปิดตำไปก่อน
ร้อย ร้อยสี่สิบบวกเนาะเปิดต่ำไว้ก่อนยายเวทว่า
ครับ
เบิ่งครับแข้งขาใหญ่ดีครับแม่นี่ลำตัวยาวเนื้อหนังหนาๆเลยครับ กระดูกโครงสร้างดีครับแม่นี่ ยังสดๆอยู่ครับได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัว เบิ่งครับ
นี่ลูก
ตะนอกใหญ่ดีเนาะยายเวทเนาะแม่นี่
นอกสวย
ตะนอกงามสีสะดือก็งามครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจแม่แยกลูกผสมแล้วเอาไปรุ่นเอาเด้อครับพี่น้องเอารุ่นเอา ผสมวีโก้สองล้านครับ หางก็เก็บลากดินหมดแล้วครับพี่น้อง ยายเวทก็จับได้รูปได้ใบได้ อ้าวจุงยางจักบาทกันนะยายเวท
ยังจังหวะนี้ลูก
ยางให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย
ยกหัวขึ้นก่อน
เบิ่งครับ
พ่อยกหัวขึ้นก่อน เดิน อย่าเพิ่งกินยาบอกขึ้นหัวขึ้นยกขึ้น
ทายงทายางครับพี่น้อง
เออหัวขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้นเดินหน้าพ่อเนี่ย โจ้หุ่นเป็นยัง ยังโจ้โจ้โจ้หุ่นเป็นยังลูก
ตื่นล่มบ่ล่ม ล่มแห้งครับพี่น้องหนาวมาสองสามสี่มื้อแล้วสองสามมื้อแล้ว
อ่ายืนสวย
หนาวแห้งครับ
ยืนสวยลูกสวย
ทายางครับ
นิ่งจึง
อยากหากินหญ้า
หัวขึ้น ไปมา หันมาลูกหันมา
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคากับยายเวทได้ครับ
มาลองราคาหน่อยครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้อง ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้ หรือว่าจะมาเบิ่งอยู่หน้าคอกก่อนก็ได้ครับ พิกัดกะบ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ ต่อรองราคาอยู่หน้าคอกกับยายเวทได้เลยครับพี่น้อง เรื่องราคาก็ต่อเอาครับราคา
สวยลูก โอ้ยืนสวย
ราคาเพิ่นก็มีไว้ถ้าต่อรองราคาเอาไว้ถ้าต่อรองครับของซื้อของขายต่อรองกันได้
ครับส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับถึงแจ้งมันขึ้นครับ
ส่งฟรีร้อยโลบ่ถูกใจกันก็ส่งฮอดบ้านฮอดคอกพุ่นละครับพี่น้องฮอดเรือนพุ่นละ ยายเวทว่า หนังดีครับพี่น้องเป็นตาเอาอยู่ครับงัวก็ยังสดๆอยู่ครับเขาก็งาม หนังย่นๆเลยครับลำตัวยาวๆ เงาหางก็ใหญ่ดีครับพี่น้อง
ครับหายืนหาอย่างครับเบิ่งเอาครับนิ่งลูกนิ่งนิ่ง
ถ้ายืนงามครับ
ยืนที่สวยพอดู
ยืนงามดีครับ
สวย
จับได้ลูบได้บายได้งัวบ่แคะครับเชื่องเชื่องเลย
ยืนที่สวย
งัวเชื่องดี
สวยเออ
เบิ่งครับ สุดยอดครับพี่น้อง ตะนอกนี่ เอกลักษณ์เลยครับตะนอกใหญ่งัวแม่นี่ลำตัวก็ยาวดี ไผมักงัวเฟรมนี่ก็โทรต่อรองเอาครับพี่น้อง
สวยลูกสวย
ไผมักงัวเฟรมนี่
สวย
โทรเข้ามาต่อรองกับยายเวทเอาเลยครับพี่น้องราคาก็ต่อรองได้บอกง่ายครับบอกง่ายยายเวท เว้าตรงกันคุยกันก็ส่งฮอดบ้านฮอดคอกพุ่นละครับเพิ่นว่า เบอร์โทรอีกรอบนะยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทเด้อครับโทรเข้ามาต่อรองเอาครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองเอาครับพี่น้อง เอาจูงยางอีกจักกรอบกันนะยายเวท
เดินลูกเดิน
ให้พี่น้องคนเบิ่งชัดๆจักบาทกันนะ ครับ
เดิน
นิ่งดีครับงัวแม่นี่ นิ่งดีเลยครับพี่น้องเบิ่งได้เลย
มานี่มา
มันอยากเล็มหญ้าครับเห็นหญ้า
ครับยกย่อครับเบิ้งเอานะครับนี่
คือ ยกย่อก็ดีครับอยู่ไกลแหน่จักหน่อยครับอยู่ไกล
ใจเย็นจังหน่อย
ก็เบิ่งตาม คลิปนี่แหละครับเพราะว่ามันก็ตรงปกดีอยู่ครับพี่น้องงัวก็ ในคลิปผมเพราะว่าผมบ่ได้ถ่ายลงต่ำนะผมถ่าย ตรงกับงัวเลย บาง คลิปบางเจ้าบางท่านเขาเจ้าก็สิเอาลงแนวนี่ครับนี่ถ่ายลงเอาเอากล้องลงต่ำๆจังซี่ครับนี่ให้เห็นงัวจังซี่เฮ็ดเป็นคือสูงจังซี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าผมผมสิมักถ่าย ถ่ายแบบนี้นี่ตรงปกดีครับนี่ครับมันถ่ายแบบนี้ ถ่ายเทิงๆงัวครับ
เงินตรงมาตรงพบเอาเงินพอบาท
ครับบ่ตรงปกบ่เงินพอบาทใหญ่เวทว่า
ครับทุกอย่าง
ตรงปกครับพี่น้อง บักมีตำหนิก็ไปเอาฮอดเรือนพุ่นเนาะใหญ่เวทเนาะ
ครับจำเนียไปหอดเงินเลยครับไม่ต้องเสียค่ารถ
บ่ต้องเสียค่ารถมีรถไปรับมาเองเลยครับพี่น้อง
โอ้ประกันตำนี้ขาทกขาถอนขางชุดหางดอกเท่านั้นนะครับ
ครับประกันตำหนิ
กันภายนอกครับประกันภายนอก
ประกันภายนอกครับค่าทกค่าถอนส่วงสุดหางดงหางดอกครับ
ครับ
เอ่อบ่มีตำหนิแน่นอนครับพี่น้องแนมเบิ่งนี่ก็บ่มีครับ ทายงทายางก็เอาย่างให้เบิ่งครับพี่น้อง อ่าบางเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ย่างให้เบิ่งครับในคลิปในหยังผมก็ เพื่อพี่น้องเขามาเบิ่งเนาะผมก็ให้เพิ่นย่างให้เบิ่ง ให้งัวย่างให้เบิ่งผมก็ย่างบ่ได้เนาะครับพี่น้องก็เลยให้เพิ่นจูงย่างให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่แหละครับนี่ครับ ทายงทายางก็เบิ่งเอาครับพิจารณาเอา อ่า หลักฐานก็ในคลิปนี่ครับถ้ามันถกต้นถอนเพิ่นก็ เมียเอา รถไปแก่เอามากลับขึ้นเมื่อเลยครับพี่น้อง นี่ครับ บอกกันง่ายๆครับ ตอนนี้ก็ค่ำๆแลงๆแล้วครับตอนนี้ มาถ่ายตอนแลง เบิ่งครับยืนนิ่งดีครับพี่น้อง ปกติถ้างัว แคะงัวหยังก็มันอยากห้นๆแหน่
ครับจับผมได้ลูกผมได้อะไรก่อนเขาจิก่อนได้พุ่นละครับ
แต่บางเที่ย บางเที่ยตัวใดมีลูกมีหยังก็มันก็ห่าวนำลูก จั่งซี้ครับพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้ แถมส่งฟรีฮอดบ้านหรือว่าร้อยโลพุ่นล่ะครับฮอดบ้านกักพุ่นล่ะ ผู้ใดสนใจก็ โทรมาต่อรองเอาเด้อครับเอาสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เนี่ยเดินเดิน
กด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ
นะครับดูครับ
เพื่อจะบ่ได้ พลาดคลิปใหม่ๆดนๆหามาเที่ยครับช่วงนี้
หาไม่ยากหาไม่ยาก
หายากครับ เอาไปเฮียซ้ำเบิ่งครับทายงทายางครับ ตัดสินใจเอาเด้อครับพี่น้อง โทรมาโทรก่อนได้ก่อนครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม